Trying the salad. Make sure it's okay before I serve it to an actual other person, like my wife. You think I need to get a bigger bowl?
วันนี้
Yeah.
Eat the one that fine.
It looks nice, but...
Yeah. สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้พามา มาทานอาหารเย็นกันนะคะ ชวนสาวๆมาทานอาหารเย็นกันนะคะ วันนี้ก็คือหน้าที่แฟนนะคะทำครัว <laughs> คือคนที่นี่นะคะค่ะเป็นชาวต่างชาตินะคะ เขาทำอาหารก็คือเขาจะอลังการงานสร้างมากเลยนะคะ คือทุกอย่างต้องเป๊ะสูตรอะไรต้องตวงต้องอะไรเป๊ะกันหมดอะไรต่างๆ วันนี้เธอก็เป็นหน้าที่ของเธอ How long you not uh, cooking Kitty?
The ham around an hour and a half.
No, I mean that how long you not make dinner?
How long <laughs> since I made the last dinner?
Yeah. Thinking about it. ก็คือเธอไม่ได้ทำอาหารเย็นนานมากแล้วนะคะ วันนี้หน้าที่เธอ
Ah, I made Thanksgiving dinner, but not at Thanksgiving when uh,
How long?
our friend was over here. Our friend was over here. So um, maybe about four weeks ago.
ก็คือเธอทำอาหารครั้งล่าสุดนะคะ เมื่อ Thanksgiving แล้วก็เพื่อนเพื่อนเธอมานะ คะ ก็เลยได้ทำอาหารเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้ว
I try this.
วันนี้ก็คือเวนนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่พิมพ์ชอบชอบวัฒนธรรมตะวันตกนะคะ ก็คือผู้ชายเขาจะช่วยเรานะคะ ช่วยทำอาหาร ช่วยล้างจาน ล้างถ้วยล้างชามทำความสะอาดบ้านอะไรถูบ้านอะไรต่างๆ คือเขาช่วยเราหมดนะคะ ก็คือมันไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง วันนี้ที่จะทำนะคะ What is this?
That's our cucumber salad with our uh, our homegrown cucumbers and tomatoes.
อันนี้ก็คือเป็นอ่าเป็นสลัดอ่ามะเขือเทศกับ
Has red onion in it too.
แตงกวานะคะ ก็คือมะเขือเทศก็เก็บจากสวนนะคะ แล้วก็แตงกวาก็เก็บจากสวนนะคะ How about this one?
That's ham.
Ham.
Smoked ham.
Smoke ham ก็คือแฮมลมควันนะคะ ก็คือเป็นเป็นหมูนะคะ
It's got a glaze on it that's uh, honey and brown sugar.
อืม How do you like that?
Yeah, you wanna try it?
Yeah, let me try a little bit. เดี๋ยวพิมพ์ชิมดูว่าอร่อยไหมคะ
Try this piece over here. A small piece for you. See. All right. I know you don't like it too. Okay.
อืม Yummy. อร่อย
It's good.
อือฮึ How about this one?
This is a fruit bake. You can take that off. You can put it down if you want. Is it hot?
อือฮึ
Um, It is uh, got pineapple, pears, apricots, peaches,
อือฮึ
and then the sauce comes from the juices of the fruit, but mixed with uh, brown sugar and curry powder
อือฮึ อื
and butter.
ม Wow, that's awesome. อันนี้ก็คือว่า they call cutie
Um, I think the title of the recipe is just fruit bake.
อือฮึก็ คืออบผลไม้นะคะ
It's called fruit bake.
ก็คือตามเมนูของเขานะคะ ก็จะมี pineapple นะคะ ก็คืออะไรอะสับปะรดนะคะ แล้วก็พีพีช right cutie peach
Yeah, peach.
พีชลูกพีชนะคะ ก็คืออันนี้เราก็ซื้อสำเร็จรูปมาเป็นกล่องนะคะ How about this one?
And then apricot.
Apricot นะคะ ก็คือ
And then there should be pears in there, but I forgot to buy the pears.
อ๋อ ก็คือ แล้วก็อบนะคะ อบ มานะ คะ Let's try อร่อยไหม
I'm gonna try this sauce. Mm. The last time I did this, it did not work, but it worked this time.
Let me try. Hmm, still hot. Wow.
Yeah, still hot. It's like,
It smell like something cinnamon or what?
it's sweet. Well, he's got the curry powder and that has a cinnamon, yeah.
อ๋อเขา เขาใส่อ่า curry powder นะคะ ก็คือผงผงแกงนะคะ
You can smell the curry powder.
อือหือ แล้วก็จะมีขนมปังนะคะ ขนมปังนี้ก็คืออบนะคะ แล้วก็ซื้อสำเร็จรูปมานะคะ วันนี้ก็คืออาหารวันนี้เป็นเย็นวันอาทิตย์นะคะ เขาก็เลยแบบ อืม ก็คือเย็นวันอาทิตย์เขาก็ทำอาหารนะคะ อย่างที่พิมพ์บอกนะคะ ว่าแฟนไม่ค่อยทำอาหารนะคะ ก็คือวัฒนธรรมตะวันตกนะคะ อย่างที่พิมพ์พูดนะคะ ว่าผู้ชายเขาจะช่วยเราทำอาหารทำนู่นทำนี่ซึ่งแบบว่ามันผิดกับในหลายๆเคสนะคะ ที่ที่หนุ่มๆที่ไทยเขาอาจจะไม่มีคุณสมบัติข้อนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ ชวนสาวๆมองหาหนุ่มต่างชาติที่แบบว่า ชอบทำอาหารชอบอะไรเราจะได้ช่วยเราทำอาหาร แต่ว่าพิมพ์แฟนพิมพ์ก็ไม่ค่อยทำอาหารสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ชวนสาวๆมาทานด้วยกันนะคะ เรานานทีนานนานหน่อยนะคะ จะได้ทานอาหารฝรั่งนะคะ ก็คือปกติแล้วจะไปทานอาหารฝรั่งก็ตอนไปเยี่ยมปู่กับย่านะคะ ก็คือจะทานอาหารฝรั่งทุกวันหากอยู่กับที่บ้านนะคะ ก็จะเน้นอาหารไทยเป็นหลักนะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ แฮมก็อร่อยนะคะ ก็มาแนะนำสาวๆอาหารฝรั่งเมนูเย็นวันอาทิตย์นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามนะคะ สาวๆก็ขอแรงกายแรงใจช่วยกด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มาทำคลิปดีๆ มาเล่าสู่กันฟังอีกในถัดไปนะคะ นะคะ ก็เจอกันแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ